สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอมมาจะพามาเปิด list ภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนอนิเมะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหนังฝรั่งดังๆหลายเรื่องได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเยอะมากเลยค่ะ แต่คลิปนี้เราจะหยิบเรื่องเด่นๆที่เรียกได้ว่าเนื้อหาของหนังนั้นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับอนิเมะมากๆมาฝากกันค่ะ ทั้งเจ็ดเรื่องนี้จะมีเรื่องไหนอยู่ในใจของทุกคนกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกชื่อว่า Chronicle บันทึกลับเหนือโลกในปี สองพันสิบสอง ค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับเด็ก high school สาม คนที่บังเอิญไปพบกับวัตถุประหลาด และได้รับพลังจนกลายเป็นมนุษย์ที่มีพลังพิเศษค่ะ แต่ทว่าชีวิตของเด็กพลังพิเศษที่เคยถูกกลั่นแกล้งและกดดันเนี่ยทำให้แอนดรูเริ่มเปลี่ยนตัวเองและเข้าสู่ด้านมืดค่ะ จอร์จทรังผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะคะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองเลยว่าอากิระเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจต่อการทำหนังของเขาค่ะโดยอากิระนะคะเป็นอนิเมะแนวไซเบอร์พังก์ที่เล่าถึงกรุงโตเกียวในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยสงครามและอาชญากรรม คาเนดะและเทซุโอะจากแก๊งมอเตอร์ไซค์แคปซูลได้ไปมีความเกี่ยวข้องกับพลังบางอย่าง โดยรัฐบาลเนี่ยได้จับตัวไปทดลองทำให้กลายเป็นมนุษย์ที่มีพลังพิเศษ ซึ่งอนิเมะก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับความเน่าเฟะของการเมืองและด้านมืดของสังคมมนุษย์ค่ะรวมถึงส่วนของตัวเอกที่ควบคุมพลังพิเศษไม่ได้นั้น ก็กลายมาเป็นพล็อตหลักของหนังไซไฟอย่าง Chronicle บันทึกลับเหนือโลกนั่นเองค่ะ
Listen to me. We can't screw around with this. It's too dangerous. Andrew, it's not a game. Andrew! Stop this right now!
นอกจากนี้อนิเมะในตำนานอย่างอากิระยังเป็นที่ชื่นชอบของผู้กำกับฮอลลีวูดอีกหลายคนเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือไลอันจอห์นสันผู้กำกับและผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Looper ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะเรื่องนี้เช่นกันค่ะ
In the future, time travel is outlawed, used only in secret.
รวมไปถึงศิลปินอย่างคานเยเวสที่จำลองเอาหลายฉากในอนิเมะมาทำเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง Stronger และซีรีส์ชื่อดังอย่าง Stranger Things จากผู้กำกับสองพี่น้องตระกูลดัฟเฟอร์ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากความมืดมนผสมแนวไซไฟของอากิระเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อพูดถึงหนังที่มีเทคนิคในการเล่าเรื่องที่ซับซ้อน อินเซ็ปชั่น จิตพิฆาตโลก น่าจะอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอนค่ะ กับเรื่องราวความฝันและความจริง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากโลกแห่งความจริงและความฝันเชื่อมโยงกัน นี่คือโจทย์หลักของ อินเซ็ปชั่น หนังแอคชั่นไซไฟที่มีเรื่องราวในความฝันซ้อนความฝันกับตัวละครหลักที่เรียกตัวเองว่าอาชญากรทางความคิดที่สามารถเข้าไปขโมยข้อมูลในหัวของบุคคลสำคัญมาได้แต่ทว่าก็มีคนที่สามารถสร้างฝันซ้อนฝันเพื่อป้องกันกลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้ได้ค่ะ ซึ่งผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีอนิเมะญี่ปุ่นเรื่องปาปริก้าของซาโตชิ คงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง โดยเราจะสามารถสังเกตได้ว่าโนแลนใส่ฉากที่คล้ายกับในฉากของปาปริก้าเข้ามาด้วยค่ะ อนิเมะเรื่องปาปริก้านะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ เพื่อการรักษาบำบัดจิตที่ชื่อว่า ดี ซี Mini ค่ะ ซึ่งสามารถถ่ายทอดความฝันของผู้ใช้งานให้คนอื่นได้เห็นค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะช่องโหว่ที่อันตรายของมันก็คืออาจจะทำให้บุคคลไม่หวังดีเข้าไปแทรกแซงความฝันของผู้ใช้งานได้ค่ะ แต่ทว่า ดี ซี Mini ดันถูกขโมยไป ทีมนักวิจัยจึงต้องหาทางนำมันกลับคืนมาให้ได้ค่ะ เรื่องต่อไปคือ Van Helsing นักล่าล้างเผ่าพันธุ์ปีศาจค่ะ หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นการคารวะบรรดาหนังคลาสสิกสไตล์ monster ของ Universal Studio ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dracula Frankenstein Mummy มนุษย์ล่องหนค่ะ ซึ่งทางสตูดิโอเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์หนังที่คารวะต้นฉบับออกมาให้เราได้เห็นกันเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่า Van Helsing จะเป็นการดัดแปลงเค้าโครงเรื่องมาจากนิยายแวมไพร์คลาสสิกอย่าง Dracula ของ Bram Stoker แต่บุคลิกและการแต่งกายของนักล่าแวมไพร์ในหนังที่นำแสดงโดยฮิวจ์ แจ็คแมนน่าจะขอใช้คำว่าน่าจะนะคะ น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะเรื่อง Vampire Hunter D ค่ะ ซึ่ง Vampire Hunter D นะคะ เป็นอนิเมะสไตล์นักล่าแวมไพร์ในปี หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบห้า ของอาจารย์ฮิเดยุกิ คิคุจิ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีการนำมา reboot ใหม่ในปี สองพัน ค่ะ ส่วนแวนเฮลซิงเนี่ยเป็นหนังในปี สองพันสี่ ค่ะเหล่าแฟนคลับแวมไพร์รวมไปถึงสำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็เลยมีการเชื่อมโยงกันว่า character ของนักล่าแวมไพร์ในแวนเฮลซิงนั้นน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะเรื่องนี้ค่ะ แต่ทางผู้กำกับและสตูดิโอเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าตัวหนังกับอนิเมะเนี่ยแม้ว่าจะเกี่ยวกับแวมไพร์แล้วก็มีตัวเอกเนี่ยเป็นนักล่าแวมไพร์ที่แต่งตัวคล้ายๆกันนะคะ แต่จักรวาลในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะต่างกับในอนิเมะพอสมควรค่ะ The Matrix ได้รับอิทธิพลจากอนิเมะแนวไซเบอร์พังก์อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะ โดยผู้กำกับ The Matrix อย่างสองพี่น้องวาชอสกี้ก็เป็นแฟนอนิเมะตัวยง เรียกได้ว่าเป็นสารตั้งต้นของจักรวาล The Matrix เลยก็ว่าได้ค่ะ ทั้งโครงเรื่องและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ The Matrix เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะขึ้นหิ้งอย่าง โกสต์ อิน เดอะ เชลล์ ซึ่งเป็นเรื่องราวของโลกอนาคตที่มนุษย์สามารถแปลงจิตวิญญาณเป็นดิจิทัลแล้วส่งไปอยู่ในร่างของหุ่นยนต์ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สองผู้กำกับยังเผยว่า The Matrix มีฉากที่ได้ไอเดียมาจากฉากจบของหนังสือการ์ตูนมังงะ และอนิเมะเรื่องอากิระที่ทั้งคู่ชื่นชอบมากๆอีกด้วยค่ะ ต่อด้วยอวตารค่ะ หนังสุดยอดสถิติทั้งรายได้และทุนสร้างที่มหาศาล พร้อมด้วยเทคนิคพิเศษที่บุกเบิกเส้นทาง motion capture ให้กับหนังอีกหลายๆเรื่องในเวลาต่อมาค่ะ ถึงแม้ว่าเจมส์ คาเมรอนผู้กำกับอวตารจะไม่ได้บอกว่าเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งอาจได้รับอิทธิพลมาจากอนิเมะของจิบลิในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อย่าง Princess Mononoke ที่มีโครงเรื่องแนวอนุรักษ์นิยมที่เผยให้เห็นถึงตัวแทนของธรรมชาติและมนุษย์ผู้รุกรานเหมือนๆกัน จนมีนักวิจารณ์และแฟนหนังของทั้งสองเรื่องเนี่ยนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นรายละเอียดอื่นๆของหนังก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ฉากสวยๆใน Pandora เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากป่าของเทพชิชิ จากเรื่อง Princess Mononoke เนี่ยแหละค่ะ รวมไปถึงฉากภูเขาของอวตารที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Laputa Castle in the Sky อนิเมะอีกหนึ่งเรื่องของสตูดิโอจิบลิเช่นเดียวกันค่ะ Black Swan หนังในปี สองพันสิบ เรื่องราวของนีน่า นักบัลเล่ต์ที่มีความสามารถและมีวินัยในการฝึกซ้อม ชีวิตของเธอดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งวันหนึ่งผู้กำกับได้เลือกให้เธอรับบทนำในเรื่อง Swan Lake ท่ามกลางคนมากมายที่มีทั้งชื่นชมและอิจฉา เธอจึงต้องต่อสู้กับความกดดันและมุมมืดที่อยู่ภายในจิตใจตัวเอง ตอนหนังเรื่องนี้ออกฉายมีประเด็นที่โต้เถียงกันเกิดขึ้นค่ะว่ามีหลายฉากที่ Black Swan ไปเหมือนกับ Perfect Blue อนิเมะจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ของ Satoshi Kon ผู้สร้างปาปริก้า ที่แอนมาได้กล่าวไปในหัวข้อ Inception งานนี้ดาเรน อโนรอฟสกี้ ผู้กำกับ Black Swan ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้จงใจจะทำให้เหมือน แต่ก็มีนักดูหนังจับความเชื่อมโยงได้ว่าผลงานหนังเรื่องก่อนของผู้กำกับดาเรน Requiem of a Dream ในปี สองพัน มีฉากที่เหมือนกับ Perfect Blue ซึ่งดาเรนเคยให้สัมภาษณ์ว่าได้ซื้อลิขสิทธิ์เฉพาะฉากอาบน้ำใน Perfect Blue มาใช้ในหนังของตัวเองค่ะ ทำให้เราพอจะเดาได้ว่าผู้กำกับคนนี้เนี่ยค่อนข้างได้รับอิทธิพลมาจากอนิเมะเรื่องนี้มากพอสมควรเลย ทั้งเนื้อเรื่องของ Black Swan และ Perfect Blue ที่มีความคล้ายคลึงกัน รวมถึงบรรยากาศในฉากหลายๆฉาก ยากที่จะบอกได้ว่าไม่เหมือนกันค่ะ เรื่องที่ เจ็ด สุดท้ายและท้ายสุดที่อามาไม่สามารถระบุได้ชัดเจนค่ะว่าหนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะเรื่องไหนบ้าง สำหรับ Scott Pilgrim versus The World จากผู้กำกับเอ็ดการ์ ไรท์ ซึ่งหนังสไตล์ของผู้กำกับคนนี้เนี่ยมักจะได้รับอิทธิพลและแรงบันดาลใจมาจาก pop culture แทบจะทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Shaun of the Dead หนังตลกที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Dawn of the Dead หนังซอมบี้ในตำนาน และ Baby Driver หนังที่ได้แรงบันดาลใจมาจากมิวสิกวิดีโอเพลงในยุค เก้าสิบ ส่วน Scott Pilgrim versus The World นะคะ ตัวหนังสร้างมาจาก comic อเมริกันค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นฉบับหนังหรือฉบับ comic ต่างก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิดีโอเกมและอนิเมะของญี่ปุ่นค่ะ Scott Pilgrim versus The World นะคะ เป็นเรื่องราวของหนุ่มนักดนตรีวงร็อก ที่จะต้องปราบแฟนเก่าของสาวในฝันทั้ง เจ็ด คน ผ่านการดำเนินเรื่องที่กึ่งจริงกึ่งการ์ตูนค่ะ มีฉากแอคชั่นต่อสู้ในแบบวิดีโอเกม และการดำเนินเรื่องที่คล้ายกับอยู่ในอนิเมะค่ะ จากข้อมูลเท่าที่แอนมาหามาได้นะคะ หนังได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะเรื่องนารูโตะ รวมไปถึงฟูริคุริด้วยค่ะ แต่นอกจากนี้ตัวหนังยังเต็มไปด้วย Easter egg ที่มาจากวิดีโอเกม ไม่ว่าจะเป็น Mario Sonic และ Street Fighter ค่ะ
You want to fight me? For her?
No. I want to fight you for me.
Scotter and the power of self-respect.
Um.
และทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ แอนมาไม่ได้หมายความว่าหนังฝรั่งเขาไปก๊อปปี้อนิเมะเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะว่าพอเราไปดูข้อมูลของหนังหรือว่าตามบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับเนี่ย มันค่อนข้างจะชัดเจนค่ะว่าผู้กำกับเขามีความปลื้มอนิเมะเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่พอสมควร ก็เลยนำเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างหนังค่ะ ซึ่งการเอามานั้นอาจจะเอามาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ได้เหมือนเป๊ะๆ ส่วนหนังเรื่องไหนที่เหมือนเป๊ะทั้งชื่อทั้งตัวละครเนี่ยเราก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนด้วยนะคะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือเปล่านะคะ ส่วนเรื่องไหนที่เหมือนมากแต่ผู้กำกับบอกไม่ได้เลียนแบบ แล้วก็ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อะไรเป็นทางการด้วย อันนี้แล้วแต่คนดูต้องตัดสินใจเองแล้วค่ะ เพื่อนๆมีเรื่องไหนที่คิดว่าเหมือนกับอนิเมะบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะคะ สำหรับวันนี้แอนมาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ